อยู่ในห้องซ้อมนี่มา ประมาณ 2 เดือนนะสุ2 เดือนกว่าๆ ทำให้นึกถึงตอนสมัยที่ นูโวจะไปอยู่กันที่ห้องซ้อมผม ไม่ใช่สิห้องซ้อมนูโวแต่ที่บ้านผม กับปีเตอร์ ที่สุขุมวิท56 เมื่อหลายปีที่แล้วปัจจุบันนี้ยังมี แฟนเพลงบางคนที่เราเดินทางไปเจอ ครั้งสุดท้ายจะเป็นจังหวัด น่าจะประมาณ แถว จำไม่ได้แล้วเดินทางตลอดเวลาแต่ว่า เดินขึ้นมาทักทายบอกว่าเฮ้ย เคยไปเยี่ยมพวกเรานูโวสมัยที่เรานอนอยู่ที่ห้องซ้อม ที่บ้าน เราเรียกกันว่าบ้านหม่ามีหมายถึงว่าบ้านแม่ของจอห์นนะ ฉันมันคนอ่อนไหว ใครมาแบบไหน ก็ไปแบบนั้น เห็นเธอดีกับฉัน เธอดีอย่างนั้น ก็ดันเชื่อใจ ลง ในคำ ที่เราอยู่ณขณะนี้เนี่ย ไม่สามารถรับสมาชิกเข้ามาเพิ่มได้แล้วทุกคนจะมีมุมจะมีคอกของตัวเองอย่างนี้เป็นมุมคอกของปีเตอร์นะครับเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ข้อเสียตรงนี้คือแอร์จะเป่า แอร์จะโดนตลอดเวลาแล้วก็ คนที่อยู่ห่างออกไปก็จะร้อนแล้วเราก็จะทะเลาะกันว่าแอร์ ยังไงดีแต่ตอนนี้ปีเตอร์เขาปัดเป็นแบบเขาเรียกแบบแอร์โบก <laughs> สวิงไปสวิงมาใหม่คอกของใหม่เขารู้สึกใหม่เขาได้กลองมาใหม่ สมชื่อใหม่จริงๆก็ใหม่ก็จะมีกลองอยู่หลายสีมากนะ ถ้ามาเมื่อวานนี้ยังเป็นสีชมพูอยู่เลย วันนี้เป็นสีเขียวตัวใหม่ล่าสุดแล้วก็มีการนวดกลองเป็นที่เรียบร้อย ไม่รู้ว่าเขาจะใช้กลองชุดนี้หรือเปล่าแต่อย่างหนึ่งที่ผมประทับใจใหม่มากที่แตกต่างจากทุกๆคอนเสิร์ตไปคือ ใหม่ก็จะมี มาคราวนี้เขาจะมีตัว trigger ที่ตรง snare นะฮะตรง snare นี่เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่ง มันจะเป็นสิ่งที่เกาะอยู่ด้าน snare ทั้งตรง snare ตัวกลองแต๊กที่เขาเรียกกันนะฮะหรือกลอง snare แล้วก็กระเดื่องกลอง floor drum ผสมเสียงระหว่างเสียงกลองจริงๆกับเสียงกลองไฟฟ้าที่ใหม่เขาอยากจะทำมานานละ ก็จะมีอยู่หลายเพลงที่เราผสมตัวนี้เข้าไป จริงๆเป็น request ของผมเองแล้วผมควรจะหุ้นเขาด้วยแหละ แต่เผอิญกลองไฟฟ้าที่ว่าเนี่ยมันราคาไม่แพงมากนะผมก็เลยไม่หุ้น <laughs> มาทางนี้มี คีย์บอร์ดสมทบนะฮะ ร่วมงานกับเราตั้งแต่ B-side คุณรูบ้าโมซานแล้วก็คุณแอม percussion กินพื้นที่ตรงนี้หมดไปปื๊ดปื๊ดนะครับนะทำให้เวทีเราก็ต้องขยายตัวขึ้น ผมอยู่มุมนี้จริงๆแล้ว ผมออกมาอยู่มุมนี้นี่คือ มุมของ ป๋าโจ ป๋าโจอยู่ตรงกลางนะฮะไม้ปุ้งนะฮะ อุปกรณ์ป๋ากล้องอยู่นู่นนะฮะ ข้างขวาก็จะเป็น string ทั้งหมดเลยนะครับเป็น quartet ทั้งหมดที่มีอยู่เป็น string นะฮะแล้วก็มีคอรัสคอรัสเนี่ยจะทำให้ คอรัสเนี่ยเราบอกว่าหลังๆเราติดใจคอรัสมากที่มาช่วยประสานเสียงกับเราเพราะว่าเสียงในวงก็จะมีจอห์นโจก้องสุไมปีเตอร์ใช่ไหมฮะพอมีคอรัสเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้บรรยากาศของเพลงนั้น ทำให้เราสามารถพาไปถึงอีกมิติได้ อีกมิติหมายถึงว่าตอนสมัยที่เราฟังเพลง original ที่อยู่ใน เพลงของ NUVO เองเนี่ยจะไม่มีคอรัสผู้หญิงจะไม่มีเสียงเหล่านี้แต่มาคราวนี้มีทั้ง brass มีทั้ง percussion live นะฮะแล้วก็มีในส่วนของคีย์บอร์ดสมทบแล้วก็มีคอรัสเพราะฉะนั้น sound ก็จะเป็นทวีคูณขึ้นทำให้เราตื่นเต้นมาก แล้วก็การซักซ้อมของเราเนี่ยทำให้เรามั่นใจได้ว่าคนที่ไปดูงานของเราในครั้งนี้นะครับก็จะรู้สึกถึง ความยิ่งใหญ่ของงานที่เราตั้งใจปั้นขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ซาบซึ้ง ได้มีความเขาเรียกว่าเหมือนกับย้อนไปในความรู้สึกเก่าๆแต่ว่าในคุณภาพเสียงที่เรียกว่าเป็นระดับต้นๆของประเทศก็ว่าได้พลาดไม่ได้จริงๆครับ NUVO Love Story สำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับได้ข่าวว่ารอบวันที่8ยังพอมีอยู่บ้างนะฮะ มีอะไรอีกไหมที่อยากรู้ ไม่มีโอเคเจอกัน